ผีตาแหก ชาวอีสานเชื่อกันว่าเป็นผีประเภทหนึ่งที่เป็นผีปู่ผีตา เมื่อตายไปแล้วจะไปอาศัยอยู่ทุ่งนาของตนเอง มีหน้าที่คอยดูแลข้าวกล้าปูปลาให้ลูกหลาน ไม่ให้เกิดความเสียหาย เป็นผู้ดูแลแทนเจ้าแม่โพสพ เมื่อมีเรื่องเดือดร้อนอะไรที่ตนแก้ไม่ไหว ผีตาแหกก็จะไปบอกเจ้าแม่โพสพ ซึ่งเป็นเทพแห่งข้าวเทวดาแห่งทุ่งนา ชาวอีสานจะทำบ้านหลังเล็กๆให้ผีตาแหกอยู่ตามทุ่งนา โดยส่วนมากจะทำไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ หรือบนจอมปลวก หรือบนคันนาใหญ่ๆก็ได้ ที่ใดที่ชาวบ้านเห็นว่าดูขลัง คิดว่าผีจะอยู่ได้ดี เขาก็จะทำบ้านให้อยู่ที่นั่น ก่อนจะลงนาทุกปี ชาวอีสานจะต้องนำข้าวปลาอาหารคาวหวานไปเลี้ยงผีตาแหกเสมอ เชื่อกันว่าถ้าไม่ทำนั้น ข้าวในนา ปลาในหนอง จะต้องมีอันเป็นไป คือถ้าข้าวไม่ตายก็ขึ้นไม่สวยงาม เหมือนกับนาคนอื่นๆเขา ชาวนาจึงต้องนำอาหารไปเลี้ยงทุกปี โดยเฉพาะในช่วงบุญข้าวสาก หรือบุญกยาศาสตร์ ก็จะเลี้ยงให้มากเป็นพิเศษ ทุกคนจะต้องทำทีเป็นหาบข้าวปลาอาหารไป จะถือหรือหิ้วไปไม่ได้ จะต้องหาบไปเท่านั้น เพื่อให้ดูเหมือนข้าวปลาอาหารมีปริมาณมาก และเป็นการแสดงความเอาใจใส่ต่อผีตาแหก และเชื่อว่าผีตาแหกจะใจดี จะได้ช่วยเหลือ ทำให้ข้าวกล้า ปูปลา กบเขียดนั้น มีความอุดมสมบูรณ์ ยังมีครอบครัวหนึ่ง ซึ่งได้ลูกเขยเป็นคนหัวสมัยใหม่ ไม่ยอมเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจ หาว่าเป็นเรื่องงมงายไร้สาระ แต่แกก็ไม่พูดจาแสดงความคิดเห็นใดๆ ต่อความเชื่อของพ่อตาและแม่ยาย แต่เมื่อพ่อตาและแม่ยายให้แกไปทำอะไรเกี่ยวกับผี แกก็จะทำไปอย่างไม่เชื่อ อยู่มาวันหนึ่ง ก่อนลงนา พ่อตาและแม่ยายได้ให้ลูกเขยคนนี้นำข้าวปลาอาหารไปให้ผีตาแหกกิน ก่อนจะปักไถลงนา แต่ลูกเขยนั้นไม่เชื่อ จึงนำอาหารทั้งหมดไปเททิ้งกลางทาง แล้วก็ไปไถนาตามปกติ ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น เวลาก็ล่วงเลยผ่านไป จนกระทั่งข้าวในนาเป็นต้น ขึ้นสวยงามเหมือนของชาวบ้านทั่วไป แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ปรากฏว่าข้าวในนาถูกถอนทิ้งมากมาย ลอยเป็นแพอยู่ตามน้ำ พ่อตาเกิดสงสัย คิดว่าใครมาแกล้ง จะต้องหาตนคนผิดให้ได้ จะไปสืบถามใครก็ไม่ได้เรื่อง พอตกกลางคืนวันนั้น พ่อตาจึงไปแอบซุ่มดูว่า จะมีใครมาถอนต้นข้าวอีกไหม แกก็คอยอยู่จนกระทั่งถึงเที่ยงคืน ก็ปรากฏเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของชายคนหนึ่งที่กำลังถอนต้นข้าว แกจึงแอบคลานเข้าไปดูไกลๆ แกก็ได้ยินเสียงชายคนนั้นถอนต้นข้าวไป พร้อมกับบ่นพึมพำว่า มันไม่ยอมเอาข้าวมาให้กูกิน กูต้องลงโทษ มันต้องถอนทิ้งให้หมด แกก็ได้เงี่ยหูฟัง เพื่อให้แน่ชัดยิ่งขึ้นว่าเป็นเสียงของใคร เพราะแกก็ไม่เคยเห็นเหตุการณ์เช่นนี้เหมือนกัน แล้วแกก็ได้ยินเสียงชายคนนั้นบ่นต่อไปว่า หากกูเห็นมันตอนกลางคืน กูจะหักคอมันทิ้งทันที ถึงเวลากิน กูก็ไม่ได้กิน มันไม่นับถือกู กูจะทำลายมัน ทางด้านพ่อตา แกก็ได้มั่นใจว่า สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็นผีตาแหกแน่นอน แกจึงรีบกลับบ้าน ในรุ่งวันต่อมา พ่อตาก็ได้ไปเค้นเอาความจริงจากลูกเขย ว่าเขาไปทำผิดอะไรไหม ทำไมเหตุการณ์อย่างนี้จึงเกิดขึ้น เพราะทุกปีไม่เห็นเป็นอย่างนี้ แกได้ทำผิดอะไร บอกมาตามจริง เพราะแกเป็นคนปักไถเป็นคนแรก พ่อตาถาม แต่ลูกเขยไม่ยอมพูดอะไร ทำเพียงส่ายหัวบอกปฏิเสธ พ่อตาจึงพูดตัดบทไปว่า ถ้าแกไม่พูดความจริง จะไล่ออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ ฝ่ายลูกสาวที่ฟังเหตุการณ์อยู่ไกลๆ เลยพูดกับสามีว่า พูดความจริงเถอะพี่ พี่ไปทำผิดอะไรไว้ ทั้งพ่อตาและผีตาแหกก็อภัยให้เสมอ พอเมียพูดอย่างนั้น เขาก็เล่าความจริงให้ฟังทั้งหมดว่า เขาไม่ได้นำข้าวไปเลี้ยงผีตาแหกเลย มิหนำซ้ำเขายังเคยพูดลบหลู่อยู่หลายครั้ง เมื่อพ่อตาได้ทราบอย่างนั้น จึงจัดแจง นำข้าวปลาอาหารไปเลี้ยง และขอขมาตามประเพณี โดยอาศัยพ่อกะ หรือผู้นำทางผี เป็นผู้พาทำพิธี ตั้งแต่นั้นมา ลูกเขยคนนั้นก็แสดงความเคารพต่อผีตาแหกอย่างเชื่อถือ และชาวบ้านทั่วไป ต่างเล่าลือถึงความเป็นไป และเลี้ยงผีตาแหกอย่างไม่เสื่อมคลายจวบจนปัจจุบัน ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับนิทานเรื่องผีตาแหก ในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางกระผม ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ